ก่อนที่จะดูคลิปอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ
ไม่ใช้ไฟ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เรามากินหมูกระทะกันนะคะ
เอาหมูสไลด์อะมันดูง่าย
วันนี้วันเกิดลูกสาวค่ะ วันเกิดลูกสาวคนโตนะคะ ย่างปุบปับเลยค่ะท่านผู้ชม แซ่บๆยั่วๆมากินด้วยกันนะคะ
พ่อลอง
หมูกระทะค่ะ
เขาขอชิมเอง แต่เป็นอะไรเอากุ้งนะเดี๋ยวค่อยเอาเอง
ทักทาย เอฟ ซี หน่อยค่ะพ่อ
สามลูกเลย
มาได้
ต้องไปเพิ่มแล้วพอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาเด้อจ้ามากินหมูกระทะน้ำกันจ้า วันนี้ลูกเกิดวันเกิดลูกสาวคนโตนะคะ ลูก พูดผิดค่ะท่านผู้ชมรีบไปหน่อยแล้วค่ะพ่อ
ชอบเกิดอย่างนี้ ถ้าพี่เกิดอย่างนี้ วัน
กินกุ้งถิ่นก็เกิดวันที่
ถุงถิ่นก็วันที่เจ็ดนะคะ ขยับมาให้ท่านผู้ชมเห็นหน่อย
เห็นอยู่
วันลูกเกิด
มันเกิดไหมเนี่ย
ต้องย่างหมูทอด
ถ้าได้แป๊บซี่มามา
มาดิ มันกระจุยกระจายอะแบบ
วันก่อนเขาเซอร์ไพรส์พ่อกับแม่นะคะ วันนี้เขาบอกว่าไม่เอาอะไรขอเรื่องกินอย่างเดียว <laughs> เลยจัดให้อะค่ะ เมนูเด็ดๆนะคะ นี่ย่างไส้กรอกอร่อย
เอาเอาเอาประตู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดึงออก
อุ้ยตกใจเออดีแล้วมันไม่เข้าไปข้างในบ้านเรา ควันอ่ะเออถูกต้อง
มากินหมูดิบแบบ
เรากินที่ร้านทำไมไม่มีควันมากขนาดแต่ร้านที่เราไปกินตรงก่อนปีใหม่
มันมีที่ดูดควัน
เออ ตีน้อยเนาะ
อยู่ข้างบนเลย ดูดนะนะ
แต่เราไปกินตรงไอ้บาร์บีคิวคาเฟ่เนาะควันมันเยอะกัน
วุ้นเส้นนะคะ
มันไม่มีที่ดูดไง
กันไกลยัง
ร้อยแปดสิบเก้าบาทตรงหน้าโลตัสก็น่าไปกิน
พอดีละ
อืม
กันไกลแม่เอาไว้ไหน
ไว้ร้อย
เหรอ
กินที่บ้านอร่อยกว่าสุด
มันเป็นชาชาบูนะ
แม่เอากันไกลไปไว้ไหนไม่ต่อ
ที่บ้านอร่อยสุด
ก็นึกว่ามันจะวิเศษดูแล้วแบบ
นี่ไงแม่
มันแบบมันตั้งถาดหมูอะพ่อแล้วก็เอาหมูวางแล้วมันเป็นแบบไม่มีอะไรครอบอะ
กันไกลนะลูก
ส่วน
ไหน
มันดูสกปรกอะ
หากันไปไม่เจอ
กินที่บ้านอ่ะอร่อยสุดแล้วจริง
เราซื้อเนื้อมาเพิ่มไปเยอะเลย
น่าจะกินตอนปีใหม่เนาะ
ๆปีใหม่ลูกกินอิ่มเลย
จริงๆหมูมันเยอะนะแต่ว่าแม่แต่ว่าเรากินไปก่อนหน้านั้นใช่
หนูกับปิ่มกินเยอะมาก
พี่เติ้ลแบบ
กินน้อยไอ้เพื่อนกินน้อย
พี่เติ้ลเขาคงคิดในใจว่าครอบครัวนี้กินเยอะจัง
พอหนูไปกินก็กินเยอะ
โอ้ย พี่ตายที่มันยากเลยเนี่ย
ใครจะกินผักห่อเนี่ยพ่อไหม
หืม
ห่อผักกับหมูนะ
ขอผักหน่อยดิจะเด็ดให้หน่อย
ลวก
ผักนี้กินกับห่อหมูน่ะอร่อย ผักงามค่ะท่านผู้ชมจ๋า มากินน้ำกันเด้อพี่น้องจ๋า เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กันเด้อจ้ะเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันเด้อจ้ะพี่น้อง
ก็ยังไม่สุก แม่ช้อนตักในหม้อมันอยู่ไหนอ่ะแม่เอาลงอ่างเหรอ อ๋อ
ยั่วๆนะคะพี่น้อง ให้ซอตักเอา เดี๋ยวเราจะซูมในการหม้อให้ดูค่ะ
ใหญ่เกิน
เอาแม่ยกอีก
ขอจะตังแล้ว
นี่ค่ะพี่น้องจ๋า ยั่วๆนะคะ มีเห็ดเข็มทองย่างด้วยค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างคะวันเกิดลูกสาว
อะไรนะ
แม่มา
อร่อยไหมคะคุณพ่อ
อร่อย
อร่อย
พูดสูงจัง
เพื่อช็อต สำคัญไปหลบได้ไงพี่ตาย
พ่อตัดไม่กินเนี่ย พ่อตัดไม่ได้เลย
โอ้มีคนอยู่เบื้องหลังเยอะแยะ ทำยังไงให้มัน ขยับอย่างเร็ว
ตัดไม่ไหวคลิปแม่
คนที่อยู่เบื้องหลังจะต้องทำอย่างเดียว
ตัดแล้วเมา โอ้ยหมูน่าจะเยอะกว่านี้ แต่ก็ไม่อยากให้แม่ไปเสียเวลาทำ
ไม่งั้น คนที่อยู่เบื้องหลังจะเหนื่อยที่สุด
ต้องไป
ไฟแรงไปป้าหรือเลย
ลดลดหมุนลงหน่อยให้มัน อืม แล้วน้ำจิ้มอะไรอร่อยนะ
ดีเราต้องคน หมดแล้วเหรอ
ใส่เห็ดเข็มทองค่ะ
ใช่ครับ
มีกระเทียมด้วยมันจะอร่อยอีกแบบนึง
อืม
ถ้าไม่มีกระเทียมมันจะไม่ค่อยอร่อย
แม่รู้วิธี แบบไม่ต้องอะไรมากมาย
ดูแล้วนะซอ
แม่ก็จะซูนเอาก็
แม่ไปซูนให้พ่อซูนตัก
ไม่ใช่แม่แม่ซูนแบบให้มันเห็นแต่อาหาร
สุกแล้วนะ
อย่างมันอยู่ที่ว่าคน
ใช้ไฟนี่ได้เลยเนาะ
อะไรนะ
เราใช้ไฟนี่ได้เลยเนาะ ถ้า ไฟ
power bank ก็ได้
เออพูดถึงนะ เห็ดเข็มทองโอ้เห็ดเข็มทองน่ากินมากเลย จริงแม่จ้องจะกินเห็ดเข็มทองกับ
ไปอยู่ตามเขาเนอะ
มันจะพันมันอยู่
ที่ไม่มีไฟใช้ power bank ใช่ปะ
ไส้กรอกข้าวย่างก็อร่อยนะพ่อ
หนูไม่ชอบ
สิ่งที่เรารอคอยคือการต้มแล้วก็ต้ม
หยด
<laughs>
ร้อนเขียวฟัน
ผักบุ้งจ้า ผักบุ้งสดสด
โอ้ยร้อน หมดไฟมันจะแรงมันก็แรงจริง
ไม่เขาไอ้นี่ไฟเขาตัดอัตโนมัติ แม่เอาต้นนี้เนี่ยพ่อ ต้นผักหอมเปรย์อ่ะ เอาไปลงไอ้นี่เลย
อืม
แม่เอาไปเสียบไว้ในกระถาง ตัดรากเราไปเสียบไว้ในกระถาง
อืม
แล้วก็รากผักบุ้งอันเนี้ยแม่ก็ไปเสียบไว้ตรงนู้น มาเด้อจ้ะ มื้อนี้กินน้ำกันเด้อ แซ่บๆน้ำกันจ้า แม่เห็นเขาทำไหมเนี่ยก็น่ากินนะ เขาเอาเห็ดเข็มทองอ่ะไปพันเบคอนอ่ะ แล้วเขาก็ไปนึ่งหรือพันผักก็ได้ เอาไปนึ่ง นึ่งผักกาดห่อผักกาดขาว
ไฟ
เราไม่ต้องห่วง
<laughs> จักแล้วแม่เบิ่งมือดีเดียวลูกนี้
พอแล้ว
น้ำหนักขึ้นแน่วันนี้ประมาณสัก
มันจะไหม้พ่อรีบคีบกิน
แปดสิบเท่าไหร่แปดสิบสี่
เอาจานต่างหากไหมพ่อ
บอก
หนูอิ่ม
แปดสิบสี่
ดู
พ่อแม่กุ้ง
อ่าแม่ไหมเอ้า thank you thank you
หนูพอแล้วนะไม่ต้องเอาอะไรให้หนูนะ
โอ้ได้ birthday ได้วันนี้ไม่ได้มี
พ่อหน่อยเครียดมากเลยนะปี ถ้าอยากให้ของขวัญซอ
พ่อไม่ได้ซื้อของขวัญให้หมดทุกคน
ไม่ซีเรียส
อืม
ที่จริงพ่อ
ซอน้ำจิ้มมาแม่หน่อย
เพราะว่าซอ
ให้เงินหนูสักสี่พัน
โอ้
โอ้
มันถูกอ่ะ แม่ให้คนละพันไม่ใช่เหรอ
หมูนี่เพศหมูกินหมูมันจะไหม้แล้ว
ใช่ไหม
อืม
ก็แม่ให้ไปคนละพันแล้วไปใช้ไป
อยากอยากซื้ออะไรก็ซื้อ ถ้าได้คนละพันมาเอาเอาไหมเออจริง
พูดแล้วนะ
อร่อยไหมพ่อ
แล้วก็ พ่อมีคำของพ่ออยู่อร่อยนะ ที่ซอทำต่อ อร่อย
จริงๆเรากินกับเพื่อนของลูกไปแล้วค่ะอีกรอบหนึ่งก่อนหน้านี้รอบหนึ่งค่ะ วันนี้เรากินรอบที่สองนะคะ ไปแล้วค่ะ
ไปไหน
ไปเที่ยว ที่สกลนคร
ไปแล้วค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย